ค่นี้เองโถเอ้ย
มีอะไร มีน้ำป่ะล่ะ
น้ำมาเติม
ไม่แค่นั้นแหละ
ไม่ใช่เอาน้ำเติมจะได้รู้ว่ามันผุดผุดเปล่า
เอ้ยแต่ปกติ
ถ้ามันดันแล้วถ้าพี่กดเลยแรงดันกดแล้ว ชัวร์
พอน้ำตัน
มาตัน
อ๋อว่าน้ำตัน
ล้างหรือเปลี่ยน
เปลี่ยนเลยครับ
ไหนล่ะ
อ๋อเปลี่ยนเลย
ล้างได้เหรอไม่ได้
พลาสติก
ได้เปลี่ยนเลย
ไหนที่พี่อ่ะ
ทีเอ้ยแต่ของแท้แพง5,000 กว่า
อ่ะแล้ว ไอ้ร้านนี้ขายเปล่า
1,000 กว่าบาทอยู่แล้ว
เรื่องอะไรวะเรื่อง
งั้นเปลี่ยนเลยได้ไหมครับช่าง
ผมเบิกเขาเปลี่ยนสั่งเขาลงน้ำเปลี่ยนหมดเลยนะ
เปลี่ยนเอาเลยครับเปลี่ยนเลยเพราะว่า
ท่อยางน้ำที่เส้นเป็นกี่ตังหรอกเนี่ย100 กว่าบาท100 กว่าบาทเองหมด
เออเปลี่ยนอย่างนั้นเปลี่ยน ไอ้อะไรที่มันแบบมัน
ไม่แปลกใจ
มันไม่เข้าท่า
ไป
เออมันเริ่มไอ้เนี่ยเพราะว่า
ดีนะเนี่ย
บางที
พี่มามันให้ผมมันพี่มันแนะนำพี่ให้เปลี่ยนหม้อน้ำผมมามันแนะนำให้เปลี่ยนเครื่อง
อ๋อล่ะ
แล้วผมเปลี่ยนเครื่องไปเสร็จความร้อนผมไม่หายพี่ มันเลยแนะนำให้เปลี่ยนเกวัด ความร้อน แล้วพอเปลี่ยนเกวัดความร้อนแล้วมันหายพี่
เอา
แต่เครื่องผมแม่งโยนทิ้งไปแล้วอ่ะ
กองแล้วอ่ะ
แม่งความร้อนขึ้นไอออสบอกเปลี่ยนเครื่องเลยพี่ กูก็บ้าน
ช่างครับเราช่วงล่างทำไปเลยได้ไหม
เปลี่ยนเสร็จความร้อนแม่งไม่ลดเว้ย
ได้พี่
เอ้ากระโถเอ้ยก็
เพราะว่า
เฮ้ยออส
เป็น
มันโอ้โห
ความร้อนไม่ลดพี่ลองเปลี่ยนเกดิเปลี่ยนเกก็ไม่ลด
เวลาวิ่งแล้วมันเหมือนมันปัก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 เลย
อ๋อไอ ตัวเซนเซอร์
นี่แต่ยาในเครื่องซุกหมดแล้วพี่ก็
คือ
ก็ไม่ใช่ก็พี่เป็นบ่อ
สึกหมดแล้ว
อันนี้ต้องไอ้พวกยางเยิงอะไรพวกที่มัน
เขาเรียกว่าบ่อน้ำมัน
ยา
เครื่องกู
สึก
ในเครื่องอ่ะพี่เบิกของศูนย์ก็แพงอยู่แล้ว
สองเจยกทิ้งไปเรียบร้อยแล้วกูโมโหนะกูหมดแล้วช่าง
อ๋อ
ซุกหมดแล้วที่ติดแล้ว
ใส่เหล็กด้วย
ปกติอ่ะมันต้องคือไปนี่อยู่นี่ขนาดนี้เดี๋ยวให้ดูแนว
ไม่ได้เก็บไว้ด้วยนะแสดงว่าเครื่องไม่เสียไง โอ้โหแม่งเสียได้เยอะหาย
อ๋อปกติต้องอยู่ตรงข้างบนนี้ใช่ไหม
ดีนะบีบีมันแรงกว่าหน่อยนะไม่
โอ้ย โทรสั่งเอา
เขามาส่ง
โทรสั่งก็วิ่งเอาแค่ใกล้ๆ
ผมจะบอกไปแล้วเงินหมดเลยไหม
เออ
เงินหมดเลย
เปลี่ยนหยุดมาจากผมหรอ
นี่อันนี้ยาง ปีกนกอันนี้อะไรบ้างวะเนี่ย นี่คืออะไรวะ
วาล์วน้ำ
อันนี้วาล์วน้ำ
วาล์วน้ำกับยาง ถ่ายให้หมด
นี่เลยครับ ใช่
ถ่ายละ
เดี๋ยวนะ
จะถ่ายละ อ๋อถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอนี่ มีอะไรบ้างนะ
อันนี้เบิกเมียใช่ไหมครับ
<laughs> นี่
ก็อันนี้จิ๊บจิ๊บนะครับจิ๊บจิ๊บ
เออ
หมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาท
13245
เอา132ถ้วนก็ได้
นะครับ ของทั้งหมด อันนี้เจ๊ลดให้จากเท่าไหร่นะ
13
1345 132450
132450
ลดให้เหลือ13
ลดให้เหลือ13
ลดให้เหลือ 13200โอเคตามนี้
13200 แล้วคุณก็เบิกเมียไป31,200
โอเค อันนี้ คือสภาพที่ ล้างมาแล้วนะครับ โอ้โหแบบเหมือนใหม่เลย เอที่เขาชอบมาทำที่เนี่ยครับ
แล้วจะมาวันไหน
อันนี้ทริป A นะ อันนี้ทริป B อันนี้โฮ โดนค่าตั้งศูนย์ไปอีก500
ค่าอะไหล่ 13,200 ค่าแรงซ่อม 3,487 รวมแล้ว 17,187 บาท รถนิ่มมาก